ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไอ้เหี้ย มันจะขยับเปล่าวะ ค่อยๆไปค่อยๆไป
ออกได้ปะวะ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงตายนะกูจับกูต่อยสัตว์
ไอ้ไอ้แน่ช่วยด้วยไอ้
เอามาตามมุดมา
ไอ้เหี้ย
ไปกับกูไปกับกู ไปกับกู เฮ้ยเหี้ย
โอ้
ไป
เหี้ย
ไปยังไงอ่ะไอ้เหี้ย ไปดิไปดิ
กูว่ามันเดินแน่ไอ้เหี้ยน่ะ
ไป
โอ้ไอ้สัส เอาถึงแล้วเหรอ
จบแล้ว
ยังโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้นี่
ไปต่อสัตว์
อะไรเนี่ย
พูดไป ลองลองตกใจลองตกใจ
เฮ้ยมึงมึงเปิดดิมึงเปิดดิกูกลัวป่ะ
เนี่ยมีมืออยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไปดิ
เอ้ยเอาไงดีวะไอ้เหี้ย
ไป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 
มึงมึงเปิดกูขอร้องเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
มันเป็นยังไงวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอใช่เหรอ
สัตว์ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยเข้าดิเข้าดิ
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
เอากูพุ่งไปพุ่งมา
กูไม่อยากกูไม่อยากไป
เอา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 
วันนี้วันนี้
ไอ้กูกูกูก็กลัว
ฟิวกิน
ไอ้เหี้ยขากลับก็น่ากลัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไปยังไงอ่ะ
กูต้องนั่งทำใจกันวะ มึงยังมีอารมณ์แบบ แข็งแรงอ่ะ มันก็แค่หุ่นนี้ใช่ไปกูเกาะหลังมึงดีกว่าอ่ะไปด้วยกันเลย ไอ้แค่นี้ยังกลัวเราเห็นแล้วไง ไอ้สัส
เฮ้ยไอ้สัตว์
ไอ้จับมือกู
เฮ้ยเฮ้ยมาดูก่อน
ไอ้เหี้ย โอ๊ยโอ๊ย คืออะไรคือ เหี้ย
เออไปไป
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ถึงยังวะ
น้องหมอ
โอ้โหไอ้เหี้ย